เศคาริยาบทที่ 4 นิมิตที่ 5 เรื่องเชิงตะเกียงและต้นมะกอก และทูตสวรรค์ที่สนทนากับข้าพเจ้ามาอีก และปลุกข้าพเจ้าเหมือนคนที่เพิ่งตื่นจากการนอนของเขา และท่านถามข้าพเจ้าว่า เจ้าเห็นอะไร ข้าพเจ้าตอบว่า ข้าพเจ้าเห็นเชิงตะเกียงทำด้วยทองคำล้วนอันหนึ่ง มีชามอยู่ที่ยอด และมีตะเกียงอยู่บนนั้น7 ดวง และมีท่อ7 ท่อนำไปยังตะเกียง ซึ่งอยู่บนยอดนั้นดวงละท่อ และมีต้นมะกอก2 ต้น อยู่ข้างๆ อยู่เบื้องขวาชามนั้นต้นหนึ่ง อยู่เบื้องซ้ายต้นหนึ่ง และข้าพเจ้าถามทูตสวรรค์ผู้ที่สนทนากับข้าพเจ้าว่า นายเจ้าข้านี่คืออะไร ทูตสวรรค์ที่สนทนากับข้าพเจ้าตอบข้าพเจ้าว่า นี่คืออะไร เจ้าไม่ทราบหรือ ข้าพเจ้าตอบว่า นายเจ้าข้า ข้าพเจ้าไม่ทราบ แล้วท่านจึงตอบข้าพเจ้าว่า นี่เป็นพระวจนะของพระยาเวห์ที่ให้ไว้กับเศรุบบาเบลว่า ไม่ใช่ด้วยกำลัง ไม่ใช่ด้วยฤทธานุภาพ แต่ด้วยวิญญาณของเรา พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้แหละ โอภูเขาใหญ่ เจ้าเป็นอะไรเล่า ต่อหน้าเศรุบบาเบล เจ้าจะเป็นที่ราบ และเขาจะนำศิลาก้อนที่อยู่ยอดมาท่ามกลางการโห่ร้องว่า งามจริงงามจริง ยิ่งกว่านั้น พระวจนะของพระยาเวห์มายังข้าพเจ้ากล่าวว่า มือของเศรุบบาเบลได้วางรากฐานของพระนิเวศนี้ และมือของเขาจะสร้างให้สำเร็จ แล้วพวกเจ้าจึงจะทราบว่า พระยาเวห์จอมทัพได้ใช้ข้าพเจ้ามาหาเจ้า ใครจะดูหมิ่นวันแห่งการเล็กน้อย เขาจะเปรมปรีเมื่อได้เห็นสายดิ่งที่อยู่ในมือของเศรุบบาเบล ทั้งเจ็ดนี้คือบรรดาพระเนตรของพระยาเวห์ซึ่งมองอยู่ทั่วพิภพ แล้วข้าพเจ้าจึงถามท่านว่า ต้นมะกอกสองต้นที่อยู่ข้างขวาและข้างซ้ายของเชิงตะเกียงนั้นคืออะไร และข้าพเจ้าถามท่านเป็นครั้งที่สองว่า กิ่งทั้งสองของต้นมะกอกซึ่งอยู่ข้างท่อทองคำทั้งสอง ซึ่งเทน้ำมันออกนั้นคืออะไร ท่านพูดกับข้าพเจ้าว่า เจ้าไม่ทราบหรือว่าเหล่านี้คืออะไร ข้าพเจ้าตอบว่า นายเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่ทราบ แล้วท่านจึงกล่าวว่า ทั้งสองนี้คือผู้ที่ได้รับการเจิม เป็นผู้ยืนอยู่ข้างองค์เจ้านายของพิภพทั้งสิ้น เศคาริยาบทที่ 5 นิมิตที่ 6 เรื่องหนังสือม้วนที่เหาะไป ข้าพเจ้าเงยหน้าขึ้นอีกก็แลเห็น นี่แน่หนังสือม้วนหนึ่งเหาะอยู่นั่น ทูตสวรรค์จึงถามข้าพเจ้าว่าเจ้าเห็นอะไร ข้าพเจ้าตอบว่า ข้าพเจ้าเห็นหนังสือม้วนหนึ่งเหาะอยู่ มันยาว10 เมตรและกว้าง5 เมตร แล้วท่านจึงบอกข้าพเจ้าว่า นี่แหละเป็นคำสาปที่แผ่ออกไปทั่วพื้นแผ่นดินทั้งสิ้น ทุกคนที่ขโมยต้องถูกกำจัด ตามความในหนังสือม้วนนั้นด้านหนึ่ง และทุกคนที่สาบานเท็จจะต้องถูกกำจัด ตามที่กำหนดไว้อีกด้านหนึ่ง พระยาเวห์จอมทัพตรัสว่า เราส่งคำสาปนั้นออกไป และคำนั้นจะเข้าไปในเรือนของโจร และในเรือนของคนที่สาบานเท็จโดยออกนามของเรา และคำนั้นจะค้างอยู่ในเรือน ผลาญเรือนนั้นเสีย ทั้งตัวไม้และศิลา นิมิตที่ 7 เรื่องผู้หญิงในถังเอฟา ทูตสวรรค์ผู้ที่สนทนากับข้าพเจ้า ได้ออกมาพูดกับข้าพเจ้าว่า จงเงยหน้าขึ้นดูว่า สิ่งที่ออกไปนั้นคืออะไร ข้าพเจ้าจึงว่า นั่นคืออะไร ท่านจึงตอบว่า นี่คือถังเอฟาที่ออกไป และท่านจึงว่า นี่คือความผิดในแผ่นดินทั้งสิ้น และฝาถังเอฟาที่ทำด้วยตะกั่วก็ถูกยกขึ้น มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ในถังนั้น และท่านกล่าวว่า นี่คือความอาธรรม และท่านก็ผลักนางนั้นเข้าไปในถังเอฟา แล้วก็ผลักฝาที่ทำด้วยตะกั่วนั้น ปิดปากมันไว้ แล้วข้าพเจ้าก็เงยหน้าขึ้น แลเห็น นี่แน่ ผู้หญิงสองคนบินมา มีปีกแข็งแรง เหมือนปีกของนกกระสาดำ และนางก็ยกถังเอฟาขึ้น ระหว่างพื้นโลกและฟ้าสวรรค์ แล้วข้าพเจ้าจึงพูดกับทูตสวรรค์ ผู้ที่สนทนากับข้าพเจ้าว่า หญิงทั้งสองจะนำถังเอฟาไปที่ไหน ท่านตอบข้าพเจ้าว่า ไปยังแผ่นดินชินา ไปสร้างเรือนไว้ให้มัน เสร็จแล้วจะวางถังนั้นไว้บนฐานของมันเศคาริยาบทที่ 6 นิมิตที่ 8 เรื่องรถรบ4 คัน และข้าพเจ้าได้เงยหน้าขึ้นอีก แลเห็น นี่แน่ มีรถรบ4 คันออกมาระหว่างภูเขา2 ลูก ภูเขานั้นเป็นภูเขาทองสำริด รถรบคันแรกเทียมด้วยพวกม้าสีแดง คันที่สองพวกม้าสีดำ คันที่สามพวกม้าสีขาว คันที่สี่พวกม้าด่างสีเทา แล้วข้าพเจ้าจึงถามทูตสวรรค์ผู้ที่สนทนากับข้าพเจ้าว่า นายเจ้าข้าพวกนี้คืออะไร และทูตสวรรค์นั้นตอบข้าพเจ้าว่า พวกนี้คือลมทั้งสี่ทิศของฟ้าสวรรค์กำลังออกมา หลังจากที่ได้เข้าเฝ้าองค์เจ้านายแห่งพิภพทั้งสิ้นแล้ว รถรบที่เทียมม้าสีดำตรงไปยังดินแดนทางเหนือ ม้าสีขาวตรงไปยังแดนตะวันตก และม้าสีด่างตรงไปยังแดนใต้ เมื่อม้าแข็งแรงออกมามันก็ร้อนใจที่จะไปตรวจตราพื้นพิภพ และท่านกล่าวว่า ไปสิ ไปตรวจตราพิภพดังนั้นม้าเหล่านั้นจึงตรวจตราพิภพ แล้วท่านจึงร้องบอกข้าพเจ้าว่า นี่แน่ ม้าที่ไปยังประเทศเหนือทำให้วิญญาณของเราสงบนิ่งในประเทศเหนือนั้น การสวมมงกุฎให้พระอังกูล และพระวจนะของพระยาเวมายังข้าพเจ้าว่า จงเอาเงินและทองคำจากเฮลไดโทบียาและเยดายาซึ่งเป็นเชลยที่กลับจากบาบิโลน และในวันเดียวกันนั้นจงไปยังเรือนของโยซียาบุตรเสฟัญญา จงเอาเงินและทองคำนั้นทำเป็นมงกุฎ และสวมบนศีรษะของมหาปุโรหิต คือโยชูวาบุตรเยโฮซาดัก และกล่าวแก่เขาว่า พระยาเวจอมทัพตรัสดังนี้ว่า นี่แน่ ชายผู้ที่มีชื่อว่าพระอังกูล เพราะท่านจะแผ่กิ่งก้านในสถานที่ของท่าน และจะสร้างพระวิหารของพระยาเว ท่านผู้นี้แหละจะเป็นผู้สร้างพระวิหารของพระยาเว และจะรับเกียรติศักดิ์และจะนั่งและปกครองอยู่บนราชบัลลังก์ของท่าน และจะมีปุโรหิตผู้หนึ่งอยู่ข้างบัลลังก์ของท่าน และจะมีการประสานงานอย่างดีระหว่างท่านทั้งสอง และมงกุฎนั้นจะอยู่ในพระวิหารของพระยาเว เพื่อให้เป็นอนุสรณ์และอยู่ในการดูแลของเฮลได โทบียาเยดายาและโยซียาบุตรเสฟัญญา บรรดาผู้ที่อยู่ห่างไกลจะมาช่วยสร้างพระวิหารของพระยาเว และท่านทั้งหลายจะทราบว่า พระยาเวจอมทัพทรงใช้ข้าพเจ้ามายังท่าน ถ้าท่านทั้งหลายจะเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเว พระเจ้าของท่านอย่างเคร่งครัด สิ่งนี้จะเกิดขึ้นแน่นอน